ความพร้อมสำหรับเกมในบ้านวันนี้ครับผม
ครับก็ ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือในบ้านเนี่ยโดยเฉพาะในบ้านเนี่ยมันไม่มีคำว่าได้เปรียบนะครับซึ่งวันนี้เจอกับบุรีรัมย์ด้วยนะซึ่งทุกๆพื้นที่ทุกๆตำแหน่งเนี่ยเมื่อเทียบกับของชลบุรีแล้วเนี่ย แทบทุกๆตำแหน่งนะเราแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะแต่วันนี้มันก็จะมีวิธีการ ที่จะสู้ ไม่ใช่เรื่องของ individual ครับเป็นวิธีการสู้ด้วย ยุทธวิธีทีมเวิร์กนะซึ่งวันนี้ ถ้าหากเล่นได้ตาม วิธีการที่ซ้อมมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้จะเป็นเกมที่สนุกมากนะครับเป็นการชิงไหวชิงพริบโดยเฉพาะ แนวทางการเล่นในวันนี้ซึ่งเราจะลด บทบาทของผู้เล่นแต่ละคน ของบุรีรัมย์ถ้าทำได้เนี่ยโอกาสที่จะ มีแต้ม มีความเป็นไปได้สูงครับผมครับ
เนื่องจากในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะแค่เพียงเกมเดียวใน5นัด
ครับผม
ครับผม มีการเพิ่มหรือ เน้นอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆมันต้องดูสถิตินะครับก็ ชลบุรีเป็นทีมที่ยิงประตูเปอร์เซ็นต์ ในการยิงประตูมัน 0.5 นะครับถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยตัวเลขมันไม่โกหกอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะฝึกเขาอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้ นักบอลเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ 0.5 เนี่ยเราจะถ้าเราไม่ ฝึกแล้วทำให้มันประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ซ้อม นะครับต้องซ้อมให้มันสมบูรณ์แบบและซ้อมให้มัน ทำได้ด้วยเนี่ย มันก็ยัง ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับแต่ผม เชื่อว่า ด้วยวิธีการเข้าทำแนวทางการเจาะในแดนกลางหรือเจาะริมเส้นเนี่ยโอกาสที่จะสร้างโอกาสทำประตูได้สูงขึ้นครับผมครับ
ตอนนี้คะแนนชลบุรีก็ถือว่าน่าเป็นห่วงตอนนี้ เป้าหมายหรือความคาดหวังไปถึงไหนครับของทีม
จริงๆ ฝ่ายบริหารก็คำนวณไว้อยู่แล้วว่ามันต้องได้เกิน35แต้มนะครับซึ่ง ตรงนี้มันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องรอดูว่า ใครจะเข้ามา เป็นหัวหน้าโค้ชตอนนี้ครับผมครับ